คลิปนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่โตนะกูแค่เอาขึ้นมาเฉยๆไม่รู้ทำไมเหมือนกัน วันนี้ครับตอนนี้ช่วงเดอะโปรก็กับเกม tabs สกิปโต ชอบเรียกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างตัวละครจากในหนังกันนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่านี่คือตัวละครจากหนังชื่อดังฟอร์มยักษ์ ทรานฟอร์เมอร์ แล้วนี่ก็คือ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
ออปติมัสพรามนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าเป็นหัวหน้าของเราทรานฟอร์เมอร์นะครับ เป็นหัวหน้าของเราออโตบอทนะครับนะเป็นฝ่ายดีนะฮะเอาละซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวนี้กันแล้วก็ต้องบอกนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่คนอื่นสร้างนะครับเพราะว่าผมสร้างอย่างนี้ไม่เป็นหรอกนะฮะดูดิมันแต่งมาได้นะครับแม่งเอาเหมือนอย่างกับตู้ไปรษณีย์บวกกล่องนมอยู่ด้านข้างนะครับนะเอาละไปดูกันดีกว่าว่าทำอะไรได้ครับไอออโตบอทตัวนี้ เอาละครับเปิดเริ่มแรกมาเจอกับพวกกษัตริย์แล้วกันกษัตริย์บอกฉันจะฆ่าแกเราตอนนี้เราอยู่เมืองเทเราจะมาฆ่าออปติมัสกันโอ้โหเฮ้ยทำไมมันเดินอย่างนั้นวะเฮ้ยมันทำอะไรได้ปล่อยลมแคนโด ออปติมัสปล่อยลมแคนโดดีนะมันคิดอะไรอยู่วะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหกูจะบ้าตายนะครับดูโอ้โหนะครับ ออปติมัสปล่อยลมแคนโด มึงมีเพื่ออะไรดิตัวนี้จุดประสงค์คืออะไรอะ เพื่อให้เด็กเล่นหรือไงวะนะครับโอ้โหปล่อยยี่ปล่อยเลยดีกว่านะครับพลังแม่งไม่คู่ควรจริงๆเลยกับออปติมัสออปติมัสควรจะเป็นตัวละครที่โคตรเท่ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้การแล้วกูต้องแต่งมึงใหม่แล้วมาออปติมัสกูจะแต่งมึงใหม่นะเพื่อน อ่ะเอาละมากูจะแต่งมึงใหม่นะออปติมัสนะกูจะเอาพลังให้มึงเก่งขึ้นนะครับส่วนตัวละครเนี่ยผมว่าผมไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะมันสวยอยู่แล้วนะครับนะอ่ะเรามาดูดีกว่านะครับว่าคนสร้างเนี่ยเขาสร้างยังไงบ้างนะครับอ๋อเขาเอากล่องมาเหรอกล่องมาต่อกันตึ๊บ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 แล้วก็ทำให้ขยายตัวใหญ่เหรอเอาแล้วมันทำขยายแขนยังไงตัวใหญ่วะนะครับสร้างออกมาได้โคตรสวยเลยซึ่งบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะเหมือน comic ซะมากกว่าในหนังซะอีกนะฮะนะแต่ผมก็เข้าใจคนแต่งได้นะครับเพราะว่าถ้าให้แต่งตามหนังคงแต่งไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นใน comic นี่ก็ใกล้เคียงสุดนะครับนะ ตัวแบบออปติมัสพรามแบบนี้นะฮะเอาละมาดูที่อาวุธกันดีกว่านะครับนะซึ่งไอคนสร้างมึง เอาดาวกระจายของเซนเซมาเลยนะออปติมัสมึงปล่อยดาวกระจายแล้วก็อ๋อมันปรับเป็นแคนโดมึงคิดได้ไงวะมึงคิดได้ไง โหเอาออกเลยกูเอาออกทั้งสองอันมาออปติมัสนี่ผมบอกเลยที่จริงอ่ะมันถือทั้งโล่และดาบนะครับนะแต่ผมจะเอาตามภาค3นะครับเพราะผมชอบภาค3ออปติมัสเนี่ยภาค3เนี่ยมันใช้ทั้งโล่และดาบเนาะเพราะฉะนั้นก็ตามนี้แหละนี่ดาบผมจะเอาเป็นดาบของไอตัวบีชนะครับนะเพราะว่าตัวมันใหญ่ด้วยนะครับสำหรับออปติมัสเพราะฉะนั้นดาบมันเลยต้องใหญ่ตามนะครับเพราะว่าถ้าสมมติผมเอาดาบที่มันแบบอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเล็กเกินไปนะครับนะซึ่งมันจะออกมาเป็นแบบ นี่นะครับนะนี่ดาบจะเป็นอย่างนี้น่ารักไม่รักนะครับสำหรับตัวออปติมัสเห็นไหมตัวมันใหญ่นะครับแต่ดาบเด็กมันก็ไม่เข้าใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาดาบใหญ่ๆนะครับนะนี่ไงเรียบร้อยนะครับเราจากนั้นเราก็แต่งสีให้มันเป็นสีดำนะครับนะซึ่งก็จะโคตรเท่โอ้โหดูดิดูดิท่านผู้ชมดูนี่แหละเขาเรียกว่าดาบออปติมัสของแท้ส่วนโล่นี่เอาเป็นโล่อะไรดีนะครับที่จะใหญ่พอตัวมันพอดีนะครับปึ๊บเอาได้ไหมเฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะครับแต่ออปติมัสไม่ได้ถือโล่อย่างนี้นะครับออปติมัสถือโล่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้อยู่นะผมว่านะครับหรือว่าจะเอาโล่แบบ อัศวินดี อ่ะตอนนี้เราก็ได้โล่แล้วนะครับนะจากนี้เราก็แต่งสีให้มันนะครับเป็นสีดำให้แม่งให้หมดเลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องมีลายอะไรมากนะครับนี่โอเคต่อมานะครับความสามารถพิเศษเอาอะไรให้มันดีนะครับท่านผู้ชมออปติมัสนี่ต้องมีอะไรดี มีป้องกันละกันแบบเป็นสายฟ้านะครับนี่เป็นเหมือนป้องกันจากตัวเหล็กแล้วก็ป้องกันแบบธรรมดา2เท่าไปเลยนะครับนะ แล้วจากนั้นพี่แกก็ต้องมีการป้องกันจากฟันดาบด้วยนะครับเพราะว่าพี่แกใช้ดาบใช่ไหมล่ะแล้วจากนั้นเอาโกรธด้วยไหมออปติมัสมีโกรธไหมเอาโกรธด้วยเนาะแล้วก็เอาอะไรอีกดีนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นแบบนี้ไหมนะครับเป็นแบบว่าคล้ายๆเหมือนพวกทีมออปติมัสนะครับช่วย support ออปติมัสอยู่นะครับจากด้านบนฟ้านะครับคอยยิง missile ให้นะครับอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับนะเอาละทีมช่วยยิงให้ฉันหน่อยฉันบวกอยู่ ดู นี่เป็นไงได้อยู่นะผมว่า แล้วต่อมาเอาเป็นหลบด้วยนะครับนะมันสำคัญนะครับหลบเนี่ยต้องเอาเยอะๆนะครับเพราะว่าออปติมัสเป็นสายตีระยะใกล้นะครับก็ต้องหลบเก่งตีเก่งด้วยนะครับมันถึงจะได้เข้าแล้วต่อมาเรื่องการฟันดาบนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับนะออปติมัสต้องฟันดาบเก่งอ่ะโอเคนะครับความสามารถพิเศษของผมก็น่าจะประมาณนี้แหละน่าจะโอเคแล้วนะอ่ะเอาละครับต่อมาตอนเรื่องทางกายภาพนะครับเรา นะครับมันเลือด 1,500 ซะที่ไหนล่ะออปติมัสเอาเป็นประมาณสัก 7,000 แล้วกันนะครับนะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปแล้วต่อมานะครับเรื่องการความเร็วนะครับผมคิดว่าออปติมัสนี่ต้องเร็วประมาณสัก10พอนะครับเอาประมาณพอดีนะครับส่วนเรื่องการตีนี่ก็ไม่ต้องตีเร็วมากเพราะว่าตีระยะประชิดนะครับนะส่วนเรื่อง damage นี่ผมเอาแบบว่า damage ตีทีนึงประมาณ400ไปเลยนะครับนะดูโหแม่งจะโหดขนาดไหนวะเนี่ยมาดูกัน ปึ๊บมาแล้ว อุ้ยตะกี้แม่งเดินพุ่งมาด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเอาใหม่นะ ดูดิมันวิ่งตรงมาด้วยครับโคตรเจ๋งนี่มาเลยสู้กับฉันโอ้โหโอ้ออปติมัสนะครับตีโคตรเก่งเอาดิเอาดินะครับเป็นสายตีโดยเฉพาะเอาดิเอายังไงยังไงนี่โอ้โห spin ตัวโคตรเจ๋งนี่มีระเบิดตัวเลยเว้ยเฮ้ยเอาดินะเอาละเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เอาละครับเปิดประเดิมแรกนะครับโอ้โห ออปติมัสได้โอ้โหลงมาบนโลกนะครับต้องมาเจอกับ นะครับนะสัตว์ที่ยังไม่เคยสูญพันธุ์มา60 ล้านปีที่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าพวกเราเผ่าพันธุ์ออปติมัสเคยลงมาที่ยังบนโลกก่อนที่ไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์ซะอีกนะครับนะพูดง่ายๆก็คือมันคือต้นตอแห่งความที่ทำให้นี่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์นี่ไงตายแล้วนะครับเรียบร้อยไดโนเสาร์ตายแล้วนะครับเรียบร้อย แต่ก็ไม่เป็นไรยังมีรัตทุยอยู่รัตทุยจัดการมัน กูว่าออปติมัสกูตายแน่ๆเลยว่ะเปิดมาต้องตายนี่ออปติมัสบอกโอ้ช่วยชิงฉันหน่อยนี่โอ้โหออปติมัสนะครับยังมีคนที่คอยช่วยยิงจาก อยู่ท้องฟ้าอยู่นะครับนะโหได้เปรียบสุดๆอ่ะงั้นมึงเจอกับคองหน่อยจะเป็นยังไงคองบอก นี่ ออปติมัสนี่ช่วยยิงหน่อย เฮ้ย ฆ่าโคตรง่ายเลยอะไรวะคองโคตรกากนะครับออปติมัสโคตรเก่ง อ่ะเอาหลังงั้นลองให้มันเจอกับเราใจแอนนะครับออปติมัสมาแล้วเย้ พุ่งมาแล้วโอ้โหชนมาแล้วนี่โอ้ยฟันแป๊บเดียวครั้งเดียวตายนะครับนะเฮ้ยอย่าโอ้โหหลบตัวถึงแม้ตัวจะเล็กแต่โคตรเก่งนะครับอย่าโอ้โหหลบใต้เท้าโอ้โหฟันไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฟันกันไปเลยพวกแกเนี่ยอย่าฉันคือออปติมัสพร้อมนี่ หัวหน้าของออโตบอทอย่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับออปติมัสโคตรเทพนะครับนะแป๊บเดียวจัดการได้หมดอีกแล้วนะครับตามเคยสุดยอด เอาละครับต่อมาเจอกับซูนนะครับผมบอกเลยผมเสียดายอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับยังเอา mod มาลงมาไม่ได้นะครับมันยังไม่ได้เจอกับลอร์ดเลเคนเลยผมอยากให้มันเจอกับลอร์ดเลเคนบ้างนะครับพวกนี้นะครับมันเพิ่งอัปเดต mod ใหม่มานะครับมันยังใช้ mod ไม่ได้เอาเว้ยออปติมัสโดนสายฟ้าซูนนะครับตอนนี้เอาเว้ยตุ้ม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 โอ้โหหลบดีโคตรเจ๋งนะครับนะบาริสต้ายังยิงไม่ได้เลยนะครับจังหวะนี้บาริสต้าครับกำลังจะชาร์จอีกรอบหนึ่งพวกเราคันธนูอีกรอบหนึ่งเร็วเข้าไอหุ่นยนต์นี่ โอ้ยดูมันหลบ โอ้โหดูมัน spin ตัวดู spin ตัวหลบโอ้โหโคตรเทพนะครับออปติมัสสายบูโดยเฉพาะนะครับนี่มาแล้วเข้ามาแล้วนี่ฟันฮ่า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  พวกเรายิงใส่มันเร็วโอ้ยิงใส่ใครวะน่ะเอาเว้ยเอาเว้ยแล้วเข้าพวกเราอะไรจะหันอะไรกูเองเอามันหันไม่ได้นะครับนะอ๋อตายแม่งเอ้ยว่าจะเล่นสักหน่อยโอ้โหออปติมัสมันโหดเกินไปนี่ยิงเข้าไปมันก็ยังหลบได้นะครับไอ้นี่นะครับนะนี่โอ้โห ตายยกแก๊งนะครับบาริสต้ากู ได้งั้นมึงเจ้าอย่างงี้ใช่ไหมมังกรตุ้งแช่จัดการมันตุ้งตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่นี่เผาออปติมัสเฮ้อเรื่องนี้ฉันรับทานได้เพราะว่าโลหะของฉันมันรับทานได้ทุกอย่างนี่โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหฟันทีเดียวแม่งตายทั้งวงเลยนะครับตอนนี้โอ้โหฮาวาชาก็เมาไม่อยู่อ่ะมังกรก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนี่โอ้โหเละเละเละนี่กัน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 โอ้โหโดนเผา ออปติมัสบอกสบายนี่โอ้โหยังไม่เห็นมันโกรธเลยนะครับนะบ่งบอกว่าเรื่องมันยังไม่น้อยเลยนะครับนี่ โอ้โหโดนนี่อ๋อขอบคุณมากมอมบีที่ยิงช่วยฉันนี่นะครับนะนี่ทีมออโตบอทคอยยิงให้อยู่ด้านบนนะครับออปติมัสอย่าแกเหลือคันเดียวใช่ไหมฮึบอย่าโอ้โหเอาฟันวืดนะครับนะลื่นนิดหน่อยนี่แต่ก็ มีทีมออโตบอทคอยยิงช่วยจากด้านบนนะครับนะโคตรโกงเลยเอาละครับต่อมาลองให้ออปติมัสโดนเสกเป็นกระดูกจะเป็นไงนะครับนะตัวนี้นะครับถ้าสมมติโดนใส่มากๆมันเป็น necromancer นะครับเป็นหมอผีนะครับนะถ้าออปติมัสโดนใส่มากๆตัวอาจจะเป็นโครงกระดูกได้นะครับนะตุ้มๆแต่คงไม่ทันนะครับเพราะว่าออปติมัสเก่งเกินคำบรรยายนะครับนะหมอผีคงใช้พลังให้ออปติมัสเป็นกระดูกไม่ได้หรอกโอ้โหดูดิดูดิดูดิออปติมัสโอ้ชิวมากเฮ้ยนี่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 ออกมาเลยนี่นี่ปัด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 โอ้โห เสร็จโอ้โหดูโครงกระดูกมันสร้างหลุมสุสานมาด้วยนะครับนะโคตรเจ๋งเลย skill มันนี่แต่ก็ไม่สู้ออปติมัสหรอกเว้ยข้าคือนี่หัวหน้าแห่งออโตบอทพูดอยู่นั่นแหละไอสัตว์ดอกคู อ๋อมึงรำคาญกูเหรอเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตายขอโทษครับพี่ผมไม่น่าพูดอะไรให้พี่เลยแบบนั้นโอ้ โหเตะรอยเตะรอยนี่เนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยนะครับเฮ้ยออปติมัสใกล้ตายแล้วออปติมัสก็ตายแล้วแต่ยังไม่โกรธโชว์ให้กูดูเลยหมายความว่าไงวะเนี่ยเอาดูเว้ยในคอมเมนเซอร์อาจจะชนะมันได้นะครับนะเอาเว้ยนี่ตัวเดียวเท่านั้นความหวังของหมู่บ้านมันกำลังจะตายแล้วเร็วเข้าตัวเดียวเท่านั้นเยี่ยตัวเดียวงั้นเหรอฉันก็มีสิทธิ์ชนะฆ่ามันได้สินะ เอ๊ะอ่ะล้มอ่ะเอาฟันก็ไม่โดนหรอกเว้ย แกเสียสมดุลแล้วโอ้โหเตะหน้ากูหรอกกูไม่ตายหรอกโอ้โหแต่ตะกี้กูเห็นกระดูกมึงหลุดออกมาหมายความว่าไงวะเนี่ย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับนักเวทแห่งไอซ์นะครับแห่งน้ำแข็งมาดูกันนะครับเหมือนฟอร์เซนเลยว่ะผมขาวอย่างนี้มาละมาเร็ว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  โอ้โหออติมัสกันได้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 นี่ฉันมีโล่โอ้โหแต่ก็ยังแข็งอยู่ดีครับออติมัสแข็งสองรอบแล้วนะครับนะเฮ้ย นี่เดี๋ยวโหฟันทีนะครับนะนักเวทแห่งน้ำแข็งแข็งโป๊ะนะครับนี่แข็งอีกแล้วนะครับออติมัสนี่มีระเบิดช่วยแก้ทางนี่แล้วก็ออโตบอทคอยยิงช่วยจากด้านบนโคตรได้เปรียบเลยนี่ชนนะ มึงเป็นเอลซ่าหรือไงแกคิดว่าแกเป็นเอลซ่าหรือไงเฮ้ยจะปักเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเอามันให้ได้นี่เรียบร้อยตายแน่ๆดอกนี้ช็อตนี้นะครับ เอาละครับต่อมาออปติมัสนะครับจะต้องมาล้างเผ่าพันธุ์พวกแรปเตอร์นะครับให้มันไม่มีอยู่บนโลกนะครับนะเอาละแรปเตอร์พวกแกต้องสูญพันธุ์โอ้โหแรปเตอร์โคตรเยอะ แดกแม่งงำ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 มาดูกันนะครับออปติมัสจะแก้สถานการณ์ยังไง ตุ่มตุ่มโอ้ยช่วยยิงฉันหน่อยตุ่ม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 โอ้โหแค่สถานการณ์ได้โคตรง่ายเลยครับแล้วก็ออปติมัสบอกสบายพวกแกยังกัดเหล็กฉันไม่เข้าเลยนี่นับภาษาอะไรจะมาฆ่าฉันได้ก็กูอยากกัดน้ำไง มึงไม่มีเนื้อแต่กูอยากแกะโลหะกูแดกทุกอย่างบนโลกใบนี้นี่ครับตุ้ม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 โอ้โหอย่างนี้ชนะชัวร์นะครับดูทรงแล้วนะครับนะยิงไป combo เดียวนะครับนะพวกออโตบอทยิงใส่ตุ้มครั้งเดียว missile ก็ตายหมดแล้วนะครับทั้งแก๊งดูดิดูดิดูดิอ่ะ ตายบักครับนี่โอ้โหดาบติดดาบติด <laughs> นี่มันงับติดหรือว่าอะไรมันติดวะเนี่ยกูงงเนี่ยเนาะเหลือตัวไหนวะเนี่ยกูงงนะครับเอาเหลือตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ติดงาช้างนะครับ กูไปคนเดียวไม่ทันเพื่อนที่ผ่านแล้วโอ้โหโดนดอกนี้ โอ้โหเหมือนตายทั้งเป็นนะครับนะ เอาละต่อมาลองเจอไททัน60 เมตรดูนะครับจะเป็นยังไงหวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำใช่ไม่โดนอะไรหรอตูดตุยอะไรล่ะเฮ้อแกต้องเจอกับฉันไอ้ซื่อบื้อนะครับโอ้ยไททันเลือดเหลือน้อยแล้วไม่นะไททันโกรธแล้วเอาเว้ยเอาเว้ยไททันโอ้โหผมบอกได้หมัดไททันแรงนะครับผมไม่รู้ออติมัสจะต้านอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็ออติมัสก็พยายามจะสู้นี่ออติมัสเป็นนักรบนะครับนะเป็นอัศวินคนสุดท้าย ก็ โดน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 โอ้โหไททัน60 เมตรแม่งไม่มีโอกาสเลยว่ะตัวมันใหญ่นะครับนะคนสร้างมันน่าจะอัปเดตแบบว่าเรื่องการปรับตัวใหญ่ให้มันเสถียรด้วยเนาะคุณว่าไหมนะครับเนี่ยมันจะได้โอเคนี่เป็นไงตายยังตายยัง เอ๊ะ กูลุกขึ้นไม่ได้กูลุกขึ้นไม่ได้กูเป็นไททันสเปาเนี่ยกูเป็นคนทางพังกำแพงของเมืองของเอเรนได้แต่กูทำอย่างนี้ไม่ได้กูลุกขึ้นยังไม่เป็นเลยโอ้โถเอ้ยนี่โอ้โหเละเละอ่ะ โดนทำกูไปโอ้โหเรียบร้อยนะครับโดนฟันทีกระดูกแตกเลยครับนะตาย เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับเราทีมฟอร์เตสตึงตึงตึงมาแล้วสเกลสเกลโอ้โหโดดไปก่อนนะครับ กระโดดข้ามหัวแล้วก็ยิงผ้าซะด้วยนะครับ ปัดออกปัดออกเฮฟวี่ใส่แรงนะครับใส่โอ้โหใส่แรงตุ๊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 สปายนะครับทำอะไรได้นะครับจะวิ่งเข้าไปสับหลังเขาหรือเปล่าจะได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้โอ้โห ตายนะครับนะเสือกแปลงร่างเป็นแวมไพร์มึงคิดได้ไงวะเนี่ยเอายังไงตอนนี้สองตัวนี้โกรธแล้วนะครับกูบอกเลยว่ามึงซวยแน่นะครับถ้าเดโมแมนกับไอตัว <laughs> โซเดอร์โกรธกูบอกเลยความชิบหายจะมาเยือนมึงเรียบร้อยนะกูบอกแล้วอย่าให้สองตัวนี้มันโกรธนะครับนะ <laughs> ชิบหายเลยนะครับตายเลยนะ เอาละครับต่อมาออปติมัสนะครับจะมาล่ามังกรเพื่อไปขี่เหมือนในทรานฟอร์เมอร์ภาค4นะครับจำได้หรือเปล่าที่ออปติมัสขี่มังกรเอาละแต่คราวนี้ต้องเจอกับมังกรไฟนี่ปัดออกมานะโอ้โหตัวแม่งโคตรใหญ่เลยครับนะเอาละนี่โอ้โหโดนเผาทั้งเป็นอย่างนี้กูว่าออปติมัสกูก็ไม่รอดเหมือนกันว่ะนะครับนะสงสารแม่งเหลือเกินดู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 โอ้โหโอโตบอทเฮ้ยบินหนีเร็วนะครับโอ้โหหน้าเราตายแล้ว <laughs> ไม่ช่วยออปติมัสเลยนะครับนะใครอยากให้ผมสร้างบอมเบอร์บีแม่งยกมือขึ้น ไม่หรอกกูพูดเล่นกูสร้างไม่เป็นหรอก เอาละครับต่อมากองทัพสหรัฐนะครับนะได้ทรยศออปติมัสนะครับนะที่จะเป็นฝ่ายเดียวกันเอาละ โอ้โหออปติมัสแม่งโดนฝ่ายเดียวนะโอ้ออปติมัสเอาปืนฟันทีโอ้โหรถถังระเบิดแตกแหกแหกแหกมาเลยนะครับนะโอ้ตู้ตู้ตู้ไอ้พวกเราหยุดออปติมัสเราออปติมัสเป็นข้างแต่ก็บอกมึงฆ่ากูก่อนนี่วะเอ้ยพวกเราชิบหายแล้วไม่น่าไปฆ่ามันเลยนี่ M16 ยิงพื้นนะครับมายิงใครก็ไม่รู้ไอ้ซื่อบื้อตัวนี้นะครับนะเอาละนี่โอ้โหโดนเละเละเละพวกเราไม่มีทางรอดแล้วถ้าเราเล่นกันอยู่อย่างนี้เอาละนี่ฉันจะยิงมันโดยตัวฉันเองฉันจะยิงมันนี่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  หนีเร็วชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันมาหาเราแน่ไม่นะสตีฟตายแล้วนะสตีฟตายแล้วไม่ใครอยู่ตรงนั้นวะน่ะโอ้โหโดน sniper กูนี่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 อ๋อแม่งยิงมาจากไหนวะเรียบร้อยนะครับโดนออโต้บอทที่มันช่วยยิงนะครับนะจบเกมเลย อ่ะโอเคนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับเจอกับ UFO ที่ผมไม่ได้สร้างนะครับนะแล้วก็ถ้าถามถึง UFO ไอตัว mod ตัวนั้นนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ mod ยังใส่เข้ามาไม่ได้นะฮะเอาละนี่เจอโอ้โหออปติมัสกูเป็นไงนี่ออปติมัสบอกเฮ้ย UFO ก็ UFO เถอะมึงมาจากต่างดาวใช่ไหมกูก็มาจากต่างดาวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็คือต่างดาวต่างดาวมาสู้กันนั่นแหละโอ้กูพูดอะไรของกูวะเนี่ยเอาละนี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับ UFO กู ลอยฟ้าก็นองนากันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห นี่โชว์ทักษะออปติมัสเนาะ มาสุดยอดนะครับนะ โอ้ฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ในการเล่นออปติมัสก็ จบไปเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บุจุ๊บุใครอยากให้เล่นตัวอื่นของ ทรานฟอร์เมอร์ก็บอกได้นะครับนะผมไม่เล่นหรอกพูดไปงั้นแหละ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวผมมีเพจ Facebook นะครับ เพิ่งเปิดมาใหม่ชื่อ A JECT PRO นะครับ ไปกดติดตามกันด้วยนะ